สวัสดีครับผมกายจากเพจ Seven Knights Thai Guide นะฮะ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับค่า Focus Attack หรือ Weakness Attack หรือโจมตีจุดอ่อนที่เราเข้าใจกันนั่นแหละนะครับ อธิบายกันก่อนนะฮะ ค่าโจมตีจุดอ่อนเนี่ย มันจะไปคูณความเสียหายพิเศษกับ damage ธรรมดาก่อนนะครับ สมมุติว่าโจมตีเป็นตัวสีแดงมา10,000นะครับ เจ้า Focus เนี่ยจะไปคูณก่อน critical ก่อน critical 50% เอ damage ที่เพิ่มขึ้นมา 50%เนี่ย ส่วนเจ้า Focus เนี่ยมันจะเพิ่มมา 30% สมมุติว่าโจมตีสีแดงนะครับโจมตีธรรมดาเป็น damage สีแดง 10,000นะฮะถ้าติด Focus ไปด้วยเนี่ยก็จะเป็น 13,000แต่ถ้าโจมตีติด Focus ด้วยติด critical ด้วยเนี่ยครับมันจะคิดจาก 13,000นะฮะแล้วก็ไปบวก critical ค่า critical อีก 50% ก็ประมาณเป็นบวกมาอีก 6,500 นะฮะก็เป็นหมื่นเท่าไหร่ 19,000นะฮะจาก 15,000ฟังดูเยอะแปลกๆไหมก็ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นค่า Focus ก็จึงสำคัญเหมือนกันนะฮะประมาณนี้นะฮะส่วนโจมตีจุดอ่อนกับพวกบอสโลกบอส raid นะฮะก็ทางเกมเนี่ยมันจะเซตเอาไว้ว่าตัวไหนมันจะมีค่าจุดอ่อนมากที่สุดนะฮะอย่างไฮด้าเนี่ยหัวกลางเนี่ยก็คือตัวที่เราทำ damage ได้ใช่ไหมฮะทำคะแนนได้จากหัวกลางระบบเกมเขาจะเซตไว้นะฮะถ้าเรามี Focus มากพอระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะล็อกหัวกลาง ส่วน dungeon guild เนี่ยเราก็ต้องตีตัวSeven Knights อยู่แล้วใช่ไหมล่ะนะฮะทีมงานก็จะปรับไว้นะฮะเพื่อทำให้เกมเนี่ยมันดูง่ายขึ้นนะฮะก็ประมาณนี้แหละฮะแล้วก็อนาคตนะครับของ PVP ค่า Focus เนี่ยจะเพิ่มบทบาทเข้ามาในการ Random Skill นะฮะโดยแรกๆปกติเนี่ยจะยกตัวอย่างนะฮะเขาจะวัดจาก HP เราก่อนครับ HP เราก่อนเป็นอันดับแรกนะฮะ skill ที่มันมีบทบาทตอนที่ HP เราน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น skill heal ใช่ไหมฮะแต่ว่าสำคัญกว่า heal ก็คือถ้ามีคนตาย ถ้าเราใส่คารินเข้าไปเนี่ย skill ชุบเนี่ยมันจะ run ขึ้นมาก่อนเลย ถือว่าเป็นความ skill สำคัญอันดับหนึ่งนะฮะต่อมาก็จะเป็น heal เมื่อ HP เราเหลือต่ำกว่า 30% หรือ 20% อะไรก็แล้วแต่นะฮะว่าไปมันก็จะ heal นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น skill ลบ buff ครับผม ลบ buff อย่างโซเกียวโซเกียวโซเกียวน้องตุ้มนั่นแหละฮะโซเกียว โซเกียวโซเกียว อยู่ในโซเกียว นี่อย่าง skill อันนี้คือลบ remove buff นะฮะ ถ้าคำอธิบายมันเขียนว่า remove attack buff เนี่ย ก็คือ ตัวละครไหนก็แล้วแต่ที่มันมี buff ขึ้นมาอย่าง ลูดี้กลางโล่ปั๊บ คิสตายปั๊บเทอตายปั๊บเนี่ย skill พวกนี้มันจะ ขึ้นมาเป็น 100% เลยครับผม มันก็จะใช้อัตโนมัติเลยเมื่อ cooldown ถึงปั๊บมันก็จะใช้เลย เหมือนเป็นตัวดักทางนะครับ ส่วน เหลือ skill อีก 2 ประเภทนะฮะ ที่เหลือก็คือ skill buff กับ skill โจมตี จะ buff หมู่ buff เดี่ยวอะไรก็แล้วแต่นะฮะ โอกาส กับคู่กับ skill โจมตีเนี่ยมันอยู่ที่ 50% คือ ตัวเลขมันจะเท่ากันเนี่ยแหละ ไม่รู้จะออกหัวหรือออกก้อย ถ้าออกหัวเป็น skill โจมตีก็จะโจมตีไป ถ้าออกหัวเป็น skill buff ก็จะ buff ไปนะฮะ ถ้าสมมุติว่า ทีมเราเนี่ยมันมีตัว buff สัก3ตัว4ตัวอย่างเงี้ย มันจะแข่งกัน buff ครับ มันจะ buff จนครบก่อน หรือว่าจะ buff สลับกับ skill หรือจะ buff ก็อันนี้มันก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะฮะ ต้องไปเสี่ยงดวงกันใน PVP แต่ว่า เมื่อเราใส่ของ Focus เข้าไปเนี่ย ในตัวละครนั้นๆนะฮะ มันจะมีโอกาสใช้ skill ของไอ้ตัวเนี้ยก่อน อย่างเช่น ทีมเรามีลูดี้นะฮะ มีลูดี้มีลุก ลูดี้ใส่ speed 2 อันนะฮะ แล้วก็ลุกเนี่ยใส่ Focus 2 อัน โอกาสที่ลุกจะปาหอก กับ กลางโล่เนี่ย มันจะเด้งขึ้นมามากกว่า skill อื่นในทีมทั้งหมดนะฮะ มันคิดอย่างนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวลองดูในทีม PVP ผมนะฮะ ทีม PVP ผมเนี่ย จะมีตัว skill buff อยู่ตัวหนึ่ง อย่างรูดี้เนี่ย โอกาสออกมันก็จะประมาณ 50% นะฮะ ส่วน เซอินผมเนี่ยใส่ Focus ทั้งคู่เลยฮะ ก็ประมาณ 60% มันก็จะดึงขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ มันก็จะใช้ โจมตีได้บ่อยกว่า แต่ว่ามันยังมีตัวอื่นที่ เนี่ยฮะ skill โจมตี 2 อันเลย อันนี้ก็ skill โจมตี 2 อันเลย อันนี้ skill โจมตีอีกอันนึง ก็เป็น 6 skill มันก็จะสุ่มแล้วก็ สุ่มกันหมดแหละครับ แต่ว่า ตัวที่ละครที่เราใส่ Focus เนี่ย มันจะ โดดขึ้นมาอีกนิดนึง อีกมากขึ้นอีกนิดนึง อย่าง 50% ก็จะเป็น skill เซอิน 70% นะ ตัวอื่น 50 50 50 50 หมด อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็ จะไปออกอันไหนก็เรื่องของมันแล้วทีนี้ เรามาดูกันดีกว่าครับ อธิบายนานแล้วว่า Focus เนี่ยได้จากไหนบ้างนะฮะ Focus ก็ได้จาก อุปกรณ์นั่นแหละ สูงสุดก็ประมาณ 2 ชิ้นก็ประมาณเกือบ 70% นะครับ Focus แล้วก็ยังมี gem ทุกแบบนะฮะ เพิ่ม Focus หมด นะฮะ จะมีเป็น อันนี้ บรรทัดที่ 4 โจมตีจุดอ่อนนะครับ อีก 20% แล้วก็ มีประดับ ไหนหนอโจมตีจุดอ่อน ประดับอันนี้นะฮะโจมตีจุดอ่อน นี่ โจมตีจุดอ่อนอีก 20% รวมๆกันแล้วเท่าไหร่เนาะ อันนี้ 20 ใส่คู่ก็ 40 นะฮะ เจมแรงที่สุด เพิ่มอีก 22 นะฮะ 60 อาวุธอีก 70 ก็ 130 กว่านะฮะ แล้วก็ ยังมี passive อีกครับผม passive level เลเวล 20 ครับผม เพิ่ม Focus อีก 10% มี แล้วก็เพิ่มมันก็หมดประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าเราก็จะมี passive ที่ไว้ลดตัวละครฝั่งตรงข้ามนะฮะ ก็จะมีเลเวล 55 อันนี้ลด Focus ของฝั่งตรงข้าม 20% นะฮะ ทำให้แบบว่ามันอาจจะเซตไว้ว่าเดี๋ยวฉัน buff ก่อนนะ แล้วค่อย skill มันก็กลายเป็นแบบว่าตัวนี้จะไม่ค่อยออก skill เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ แต่ว่าเราก็จะไปขัดกับพวก heal พวกชุบไม่ได้อยู่ดีนะฮะ เพราะว่า พอเลือดมันถึงขั้นปั๊บมันก็จะ active 100% อยู่แล้ว อันนี้เคาน์เตอร์ อันนี้ลด speed อันนี้เพิ่ม damage Focus นะฮะ จาก Focus อีก 10% แล้วก็ตอนนี้ครับมันมี gem มาใหม่ เมื่อ โจมตีติดจุดอ่อนนะฮะ มันก็จะเพิ่ม damage ขึ้นมาจาก 30% เนี่ย base ขึ้นมาก็เป็น 40% ก็คือ passive level 80 นะฮะ เพิ่ม damage มาอีก 10% แล้วก็มี gem อีกเม็ดหนึ่งครับ เป็น gem ของจักรพรรดิ นะฮะ นี่เพิ่งมาใหม่ เจ้า gem ตัวนี้ นี่ครับ อันรองสุดท้ายเนี่ยฮะ เมื่อโจมตีติด Focus นะฮะ damage เพิ่มอีก 30% รวมกันเนี่ย แรงกว่า cri อีกนะฮะ เป็น 60% นะ ถ้าใครยังไม่มี cri damage เลยนะครับ ใส่ gem 2แบบนี้เข้าไป นะไอ้ใส่ gem อันนี้เข้าไปแล้วก็มี passive อีก 10% นะฮะ ก็เป็น 60% เท่ากับว่า โจมตีติด Focus เป็นสีแดงนะฮะแรงกว่าติด critical แบบธรรมดาธรรมดา 150% นะฮะ แต่ว่ามันก็เอามาใช้ combo ได้นะฮะกับ critical damage เดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของคลิปต่อไปแล้วกัน นะฮะ คนที่เล่นสาย Focus นะฮะก็ รับรองว่าแรงเหมือนกันครับผมแล้วก็มีประโยชน์ในการตีบอสอย่างเซอินตีบอสเนี่ยผมใช้ Focus ตีเนี่ย เลือดลดไวมาก ถ้ามีมังกรผมจะ กดให้ดูอยู่นะฮะ มีมังกรครับงั้นเดี๋ยวผมจัดให้ดูแล้วกัน นี่ฮะโจมตีติด Focus มันจะเป็นตัวหนังสือสีเหลืองๆข้างล่างต่อจากคีเนี่ยฮะมันก็ทำให้คีแรงขึ้นอีกนะฮะ นี่ครับ รู้สึกว่าตัวละครผมจะตีติด Focus หมดทุกตัวเลยนะฮะ อันนี้โจมตีไม่ติด Focus นะฮะประมาณ 13,000 ครับ ตัวเลข เดี๋ยวมาลองดูคีย์แบบติด Focus ดูนะฮะ ไม่ติด Focus อีกแล้วครับเดี๋ยวก่อนนะฮะ ทำไมรอบนี้ไม่ค่อยติด Focus เลย เพื่อการทดลองนะครับผมจะไม่รีบในการตีมังกร ดูอีกรอบนะฮะ อันนี้ติด Focus ครับ 19,000 ฮะเพิ่มมาอีก 6,000 เป็นไงฮะ Focus แรงขึ้นนะครับ 6,000 เลย ผมจะปิดออฟมังกรแล้วนะครับ นี่แหละครับคือ ความสำคัญของ Focus ไว้สำหรับเพิ่ม damage เลยก็ว่าได้สำหรับตัวละครบางตัว มันตีติด critical 100% อยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็ใส่ Focus ไปเลยนะฮะเพิ่มความขดิบเข้าไปอีก อธิบายเรื่อง Focus ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะส่วนรายละเอียดสำคัญอะไรอย่างนี้ผมจะเขียนไว้ในรายละเอียดของคลิปด้านล่างนะฮะแล้วลองอ่านกันดูครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ